ไบร์ท วชิรวิชญ์เปิดใจสั้นๆ โดนสื่อไต้หวันจวกนักแสดงไทยพฤติกรรมแย่ไบร์ท วชิรวิชญ์ขอโทษติดชิลไม่รู้ถูกบันทึกภาพอยู่หลังโดนสื่อไต้หวันวิจารณ์สี่นักแสดงไทยพฤติกรรมแย่ก่อนหน้านี้เป็นข่าวดราม่าข้ามประเทศกันเลยทีเดียวหลังจากที่สื่อไต้หวันหลายนำเสนอข่าวถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของสี่นักแสดงไบร์ท วชิรวิชญ์วินเมธาวินดิวจิรวัฒน์นานิเหรันกฤษจากซีรีส์เรื่อง เอฟ โฟร์ Thailand ในเรื่องการมาสัมภาษณ์ที่ไม่ตรงตามเวลานัดหมายไม่มีการขอโทษแถมพระเอกหนุ่มไบรท์ยังกินขนมระหว่างในช่วงที่สื่อมวลชนถ่ายรูปและสัมภาษณ์อีกด้วยกระทั่งเวลาต่อมาต้นสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้ชี้แจงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่มีการล่าช้าเนื่องจากไฟล์บิน delay ส่วนพฤติกรรมการทานขนมระหว่างสัมภาษณ์ของนักแสดงชายเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดทำให้เข้าใจผิดคิดว่ายังไม่เริ่มการถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดได้เจอหนุ่มไบรท์ในงานเปิดตัวแคมเปญ Change Cool Blue Cool Club เจ้าตัวก็ได้กล่าวเพียงสั้นๆถึงประเด็นนี้ว่าขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นไม่ทราบจริงๆว่ามีการบันทึกภาพอยู่ครับขอโทษที่อาจจะชิลไป